เดี๋ยวก็มาครับ มาแล้ว
สวัสดีจ้าพี่เมฆ
หวัดดีเข้ม นี่ลุงเปลวมัคทายกของวัด
อ๋อสวัสดีจ้าลุง
อ้าวไหว้พระไหว้พระ
ครับผม ว่าแต่มีอะไรให้ฉันช่วยล่ะ
ลุงเปลวจะให้เองอ่ะช่วยไขประตูโบสถ์เข้าไปให้หน่อย
อ้าว แล้วลูกกุญแจจ๊ะ
ลูกกุญแจเนี่ยอยู่ที่หลวงพ่อ แต่นี่หลวงพ่อท่านไม่รู้ว่าไปทำหล่นหายหรือไปหายไว้ที่ไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ พอดีว่าจะต้องเข้าไปเตรียมของให้ท่านที่อยู่ข้างในเนี่ยตอนนี้ก็เลย ต้องรบกวนนะเพราะว่าผมพรุ่งนี้เช้าก็ต้องรีบไปแต่เช้าก็ขอรบกวนให้ช่วยเปิดให้หน่อย
ได้จ้ะไม่มีปัญหา
เชิญเชิญ
ไปเลย
นี่แหละ
ครับ
มีอะไรช่วยไหม
ไม่ต้องครับพี่สบายสบาย
ไม่ต้องห่วงครับเปิดได้แน่นอน บอกแล้วเปิดได้
เรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวเปิดตู้นี่ตู้ด้วยนะ
อ๋อได้ครับ
คือหลวงพ่ออยากจะให้เอาเงินเนี่ยรวมกันจะได้ไปเข้าธนาคารพรุ่งนี้
อ๋อได้
ซิเปิดได้ไหม
ดูรุ่นก่อนโอ้ ไม่ต้องเครื่องมือจิ๊บจิ๊บ นี่เลยลวดสองอัน นี่สุจริตนะไม่เคยขโมยของใครนะเนี่ย แต่ว่า
นี่ก็ไปทำบุญ
ครับไว้ช่วยเขา เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยใช่ไหม เอาเมฆจัดการเลย <laughs> คือเงินเนี่ย ก็ได้จากญาติโยมก็มาบริจาคกันจะได้รวมไปต่อไปจะได้บูรณะวัดเนาะ ตามแต่ศรัทธาของคนบริจาคเขา <laughs> นี่มาช่วยนี่ก็ได้บุญด้วยนะเนี่ย
โอ้สาธุ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอา นี่ค่าจ้าง
อุ้ย เยอะไปไหมครับ
โอ้รับไปเถอะ นะเป็นค่าล่วงเวลาน่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละ รีบกลับเถอะนะเดี๋ยวจะดึกลูกเมียจะรอ
ใช่ป่านนี้ตัวเล็กมันรอแย่แล้ว
ไปเถอะ เอ๊ะเดี๋ยว
ครับ
กุญแจเนี่ยฝากไปทิ้งด้วยนะ
อ๋อครับผม
<laughs> คือจะซื้อใหม่นะ เปลี่ยนมันซะเลยปลอดภัยกว่า
อ๋อ ดีแล้วครับ ทางนั้นลาก่อนครับ
ครับครับ
มีอะไรเรียกใช้ใหม่นะครับ
ได้ครับ
ขอบใจนะเข้ม
ครับ
ครับยินดีครับ ว่าจะไม่มีลูกค้า
อ้าวอีกเข้มไปไหนมาว่ามืดๆค่ำๆอย่างเงี้ย
อ๋อ มาจากในวัดเนี่ยจ้ะ
อ้าวเหรอ
เออเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะพอดีตัวเล็กมันรออยู่ ไปละ
ทำกุญแจอยู่นี่
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อ้าวพี่แมนสวัสดีครับ
นี่ไงครับพี่เข้มคุณตำรวจจับมาเลยครับ
อ้าว เดี๋ยวนี้จับผมข้อหาอะไรอ่ะ
นายเข้ม นายถูกแจ้งความจับข้อหาขโมยเงินวัด
เฮ้ย ผมไปขโมยที่ไหน
อ้าว
ผมไม่ได้ขโมย
ถ้าไม่ใช่เองแล้วจะเป็นใครวะเมื่อคืนข้าเห็นเองเดินลุกลี้ลุกลนออกมาจากวัด แถมยังนับเงินออกมาด้วย
ไม่แล้วไอ้โอ้โหไอ้ตังค์นั่นเป็นตังค์ที่ลุงมักกะทายกแกจ้างผมสะดอกกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยข้าไม่เคยจ้างแก
เอ้า ทำไมพูดหมาๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อะไรฮะ เฮ้ยผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำจริงๆเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยไปเลยลุง พี่แค่ ผมก็เลยติดคุก เพราะทุกคนเชื่อสิ่งที่มัคคทายกมันโยนความผิดมาให้กับผม ชายคาวัดนี่มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะหลวงพี่ ปกป้องคุ้มครองได้ทุกคน แม้ทั้งคนเลวอย่างมัน
กรรมน่ะคือผลของการกระทำทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันเป็นวัฏจักร โยมเข้มทำดีแต่ได้ชั่ว อาจจะเป็นเพราะโยมเข้มน่ะได้ทำกรรมผูกติดไว้กับเขาเมื่อชาติปางก่อน แต่ขอให้เชื่อเถอะเว้ย คนที่ทำชั่วน่ะ มันหนีความชั่วไปไม่พ้นหรอก แต่ขอให้เองอะ ทำแต่สิ่งที่ดีอย่าทำผิดอย่าทำชั่ว ข้ารับรอง กรรมดีมันก็จะพิสูจน์ตัวของมันเอง
อุ้ย
ฮะ
ผู้หมวด
อ้าว ดมสิ
ฮะ
โถ่เอ้ย อ้าว โอ้
Thank you.
เฮ้ย หิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำเหรอ
อืม โห เท่อะ
หยุดก่อนเถอะ หลวงพี่คิดว่า หลวงพี่ต้องจำวัดนะดึกแล้วด้วย
ไม่ได้หลวงพี่ เดี๋ยวตำรวจตามมาทัน
อยากให้เป็นอย่างนั้น
อะไรนะ
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เข้ม หลวงพี่เดินทั้งวันแล้วเหนื่อยและอีกอย่างก็แก่ด้วย เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปซะ นะขอให้จำวัดเถอะ
ก็ได้ ทางนั้นต้องจำที่นี่แหละ
ที่นี่เหรอ บ้านใคร มีคนไหม
บ้านร้างมันจะมีคนได้ไงล่ะ เดี๋ยวจำวัดด้านบนนี่แหละ
ข้างล่างก็พอจะขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะมีคนมานอนด้วย
ไป อะไรเรา
โทษอะฉันไม่ชินกับเข้มเท่าไหร่
โอ้ ผมว่าจะถามหลวงพี่นะ หลวงพี่บวชมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
20 กว่าปี
โอ้โห20 กว่าปีเลยฮะ แล้วทำไมถึงมาบวชล่ะครับ
มันมีสาเหตุถึงต้องมาบวช
สาเหตุอะไรล่ะครับ
ฉันไม่อยากจะพูดถึงเลยมันเป็นอดีต เมื่อก่อนเนี่ยใช้ยาของอาตมา เย็นตีนผี เป็นคนที่ขับรถเร็วที่สุด วันนั้นฉันก็พาครอบครัวไปเที่ยวทะเล ฉันไม่อยากจะนึกภาพเลย ขับรถไปด้วยความเร็ว 170มันเป็นสี่แยกนั้นไฟมันเสีย
ครับ
รถ10 ล้อเปิดไฟสูงเข้าหน้า
โอ้ ประสานงาชนกันเละเลยดิ
ครอบครัวตายคาที่หมด
แล้วทำไมหลวงพี่ไม่เป็นไรอะ
ฉันโดดลงจ้ะ เลยมาบวชพระ
บวชเพื่อล้างบาปอย่างเงี้ยครับ
เข้มเอ้ย ผ้าเหลืองเนี่ย มันล้างบาปใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละ